อยากสวยทำยังไงโยมอยากสวยผู้เจ้าบอกเธอต้องไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความขับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่องไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏคนนี้จะสวยมีรูปงามผิวพรรณงามหน้าดูหน้าชมยิ่งนักปฏิปทาเพื่อความมีโพคามากเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายอดยาน ระเบียบของหอมเครื่องรูกไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพรามนี้เป็นปฏิปทาเพื่อความมีโภคามากอยากอายุยืนทำยังไงเป็นผู้มีความเอ็นดูกรุณาในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่นั้นผู้เจ้าบอกว่าอยากฆ่าสัตว์นะถ้าฆ่าสัตว์แล้วจะอายุสั้นปฏิปทาเพื่อการมีอายุายสั้นเนี่ยมีฝ่ามือชุ่มด้วยเลวหิตมีแต่การฆ่าทุบตีกันนะ ไม่วางท่อนไม้และสัตราไม่มีความเอนดูกรุณาในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่ถ้าทําอย่างนี้อายุสัน้นและถ้าทําเป็นปกติเป็นเพื่อ,อนนรกกํำเดือดฉานเปลวิสัยดังนั้นผู้เจ้าบอกความจริงเอาไว้หมดเลยและให้พวกเราเดินเองใครอยากเป็นอย่างนี้ทําอย่างนี้ใครอยากเป็นอย่างนี้ทําอย่างนี้ใครอยากเกิดตระกูลสูงให้รักความตรหนี ใครต้องการตระกูลต่ำใครต้องการไปเป็นนาคเป็นพุฑธเป็นเทวดามีบอกไว้หมดเลยหรือสุดท้ายใครต้องการสิ้นอาสวะก็มีปฏิปทาไว้ให้คืออริยะอัตถังคิกมักมักมีองแปดนั่นเองเป็นผลทางเข้าถึงความพ้นทุกข์แบบถาวรเพราะเกิดมาตายแน่นอนและโยไม่มีความจาเป็นต้องไปรอผู้เจ้าองค์หน้านะเพราะเปอร์เซนต์ในการไปรอในอนรกมีสูง โอกาสในการเป็นเศษดินปลายเล็บมันมีน้อยมากถ้ามันไปรอเป็นพรมเป็นเทวดามันก็สบายไปใครก็รอได้แต่ไปรอในในรลกไม่คุ้มพุกเจ้าอุปมาความทุกข์ในนรกเนี่ยขนาดไหนทุกข์ที่สุดนะที่มีในมนุษย์เนี่ยแค่เศษเสี้ยวทุลีของทุกข์ในนรกเหมือนก้อนกรวดหกเจ็ดก้อนเทียบกับภูเขาหินสีเนรลทั้งก้อนเทียบกันไม่ได้ พรองค์อุปมาอีกว่าเหมือนบุรุษถูกแทงด้วยหอกสามร้อยเล่มเช้าร้อยกลางวันร้อยเย็นร้อยในตลอดทั้งร้อยปีความทุกข์ขนาดนี้ยังเป็นแค่เศษเสี้ยวของความทุกข์ในนรกหอกเล่มเดียวก็วจะแย่แล้วนะเยมนะนี่หอกวันละสามร้อยเล่มตลอดร้อยปีทรมานมากเพราะนั้น พยายามอย่าให้วันคืนล่วงไปล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์โรงเตือนเราตลอดเวลาว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัตรนี้เรากําลังทําอะไรอยู่ก็ให้ทุกคนเนี่ยสังวรสํารวมอินรีสํารวมใจอยู่กับกายตั้งไว้ซึ่งกายยักตาสติทําแค่นี้หลุดพ้นได้แน่นอนวิธีง่ายๆไม่ต้องรู้อะไรเยอะก็ได้นี่เป็นมัควิธีที่ง่ายสํารวมอินรีจิตมันเคลื่อนออกไปปุ๊บอย่าเพลินนานรีบละความเพลิน เราจิตกลมาอยู่กับลมทำบ่อยๆยืนเดินนั่นนอนทำได้ตลอดนอนอยู่ก็ตามนอนรู้ลมหายใจก่อนนอนเวลาหลับทำยังไงตั้งจิตว่าก่อนหลับใจเราจะไม่คิดอกุศลพระเจ้าสอนแค่นี้แล้วก็ปล่อยหลับไปนี่ชื่อว่ามีสติในการนอนละได้ถามนะฮะคอคาว่ามีคนจั่วว่าว่ามานิพานกันชาตินี้เถอะยมยังไม่เข้าใจว่า เป็นคา,ารวาสเนี่ยจะทําตรงนี้ได้ขนาดไันหรือทําอย่างไรวิธีในการเอ,อได้อาริบุคคลในเพศคาราวาสคือง่ายๆเลยนะในเรื่องของทานอาตมาเชื่อว่าทุกคนในที่นี้เคยให้ทานเคยไหมใช่ไหมไม่มีใครไม่เคยอาริบุคคลเอาใครทราบไปมาหลายวัดแล้วเนี่ยหลายครัวจารย์แล้วเนี่ยอะรู้ไหมเห็นนะ อันนี้ทดสอบชาวพุทธตามทะเบียนบ้านหน่อยทะเบียนบ้านเป็นพุทธกันทุกคนเลยให้ของที่เป็นเลิศไม่ใช่ให้ทานอย่างไรจึงเป็นอรียบุคคลได้นี่ภาษาลีบุตรย,ยังไม่ทราบเลยภนะาษาลีบุตรถามพระเจ้านะคําถามเนี่ยเป็นการถามที่ยากเือนนะแล้วพระเจ้าตอบกับภาษาลีบุตรเรานึกไม่ออกเห็นไหมนี่คือการที่เราไม่รู้พุทธวจนะดังนั้นคาภาษาสระสา,าสคัญมาก ยมเคยให้ทานแล้วหวังผลในทานไหมมีจิตผูกพันในผลไหมมุ่งการสั่งสมเคยคิดบ้างไหมเคยคิดโยมข้างหลังตรงนั้นบอกใช่คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้เคยคิดบ้างไหมมีบ้างเห็นนะหรือไม่คิดทั้งหมดเลยแต่คิดว่าให้ทานเป็นการดีให้ไปเถอมันดีอ่ะก็เคยหรือว่าให้ทานไปเพราะตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมาใช่แม่พยักหน้าทุกข้อเลยนะ แสดงว่าตั้งจิตหลายแบบตั้งมันทุกแบบเลยใช่ไหมอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยถ้าโยมตั้งจิตแบบเนี้ยหรือแค่ว่าให้เพื่อความปลื้มใจปีติใจสมนัตใจหรือมองว่าโอ้สมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ให้ไปเถอะการตั้งจิตทั้งหมดแบบนี้จะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีน,นิสงใหญ่ทีเจ้าบอกสารีบุตรไว้และ ผลใหญ่คืออะไรเขาตายไปเนี่ยเขาจะไปเกิดเป็นเทวดาพวกหวังผลเนี่ยไปเป็นจาตุกมหาราชิกะพวกคิดว่าให้ทานเป็นการดีไปเกิดในชั้นดาวดึงพวกทําตามประเพณีไปเกิดในชั้นยามาขึ้นไปไปชั้นดุสิตนิม,มานาราดีปารณิม,มิตรวสวัติไล่ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆแต่ทั้งหมดแล้วหลังจากตายจากเทวดาแล้วยังต้องเป็นผู้ที่ต้องกลับมาคือเป็นอาคามีต้องกลับมาสู่สังสารวัฏ ไม่พ้นนรกกําเนิดเดชานปลวิสัยแต่บอกสารีบุตรคนบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยความไม่หวังผลไม่มีจิตปุพันในผลไม่มุ่งกันสังสมไม่คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้เขาไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีเขาไม่คิดว่าทําตามประเพณีปู่ย่าตายายเขาไม่คิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้จึงให้ เขาไม่คิดว่าทําไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจแต่เขาให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตคนพวกนี้ตายไปจะไปเกิดเป็นปรมไม่กายิการนังเทวานังและหลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สินสส้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาเป็นอนาคามีสามารถปรินิพพานในภพนั้นได้เห็นไหมต้องให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต โยมควรจะสงสัยไหมว่ามันปรุงแต่งยังไงใช่ไหมในเมื่อคนที่ทำอย่างนี้แล้วได้เป็นอริยบุคคลเราไปดูพระสูตรที่พระองค์ตรัสอริยบุคคลที่เนื่องด้วยการให้ทานตรัสไว้กับช่างไม้บอกช่างไม้ถ้าบุคคลใดเนี่ยมีความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว และมีการให้ในลักษณะมีใจปราศจากความตระนีอันเป็นมนทินมีจาค่าอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกฐานอยู่คลองเลือนเห็นไหมอยู่คลองเลือนนะไม่ได้บอกเป็นนักบวชนะคนคนนี้ที่มีสี่คุณสมบัติอย่างนี้ผู้นั้นเป็นโสดาบันเห่ยนะโสดาบันบุคคลเยอะีตัดกับช่างไม้ นั่นคือการให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตคือการละความตรนีการตั้งจิตวิธีเดียวที่จะทําให้โยมได้ทั้งผลใหญ่และอน,นิสงส์ใหญ่คือไปเกิดเป็นเทวดาในชั้นพรหมกายิกาและได้เป็นอริบุคคลด้วยคือการวางจิตละความตรหนีในการให้ทานทุกครั้งมองตัวเองมองตัวเองพอว่าเราเนี่ยจะสละละความตรนีทีเหนียวออกจากใจของเรานะนี่เป็นอย่างนี้เห็นไ,ไหม อริบุคคลก็เป็นไม่ได้ยากนะอย่างเนี้ยบางทีเราไปคิดเองว่าอริบุคคลเนี่ยโอ้โหต้องดีอย่างนั้นอย่างนี้นี่ปรุงแต่งเองทั้งนั้นเลยต้องมาดูพระเจ้าว่าพระเจ้าบอกอริบุคคลเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรดังนั้นโสดาบันก็ยังมีกิเลสแต่กิเลสของโสดาบันนั้นไม่นําพาโสดาบันไปสู่อบายทุกติวินิบันนรกแล้วกิเลสไม่หนักพอราคาโทสะโมหะของโสดาบัน ไม่หนักพอที่ทําให้เขาไปสู่อาบายพระเจ้าเรียกอปายะคัมภีนิยราคะอปายะคัมภียะโทสะอปายะคัมภียะโมหะราคะโทสะโมหะที่ไม่นําพาไปสู่อาบายนั่นคือหนึ่งในคุณสมบัติของความเป็นโสดาบันมีกิเลสจริงแต่กิเลสไม่หนักพอที่จะลาาเขาไปสู่อาบายได้เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อน,นิพพานนี่คือประโยชน์ของความเป็นโสดาบัน ของการเป็นอริบุคคลขั้นตน้นดังนั้นชีวิตนี้ต้องตั้งเป้าโสดาบันเพราะอะไรเพราะถ้าโยมไม่ทำตนเองให้ถึงโสดาบันโยมประเมินคติตนเองได้เลยว่า99.99% 99เรามีคติภายหน้าคือนะกรกกำเนิดเดชานปเปลวิสัยผู้เจ้าตรัสไว้อย่างนั้นว่ามนุษย์ที่ตายแล้วได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกนั้นเหลือเท่ากับ เศษดินที่ปลายเล็บเทียบกับอะไรพื้นดินทั้งโลกมหาปฏตพีทั้งโลกกับดินปลายเล็บผู้เจ้าเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาถามสาวกว่าดินปลายเล็บก,กับดินทั้งโลกอันไหนมากกว่ากันสาวกบอกดินทั้งโลกมากกว่าผู้เจ้าบอกนี่แหละมนุษย์ที่ตายแล้วได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกเหลือแค่นี้มันน้อยมากนะโยนนะอาตมาพูด99.9% 9 99อยังยังมากไปนะอ่า มีคนเคยคำนวณน,นะมันคือสิบยกกำลังลบยี่ิบสี่ถ้าคิดว่าดินปลายเล็บเนี่ยคือหนึ่งกิโลแล้วเทียบกับน้ำหนักของเปลือกโลกโอ้โหแทบไม่เหลือเลยอะ่ะหกพันล้านคนจะเหลือสักหนึ่งคนหรือเปล่าเนี่ยดังนั้นตัวเศษดินปลายเล็บคือผู้ที่เป็นอริบุคคลขึ้นไปหรือผู้ที่สร้างเหตุปัจจัยเพื่อความเป็นอริบุคคลเช่นอะไรวันนี้จะแจกซีดีให้พวกเราเนี่ย พวกเราต้องไปสร้างเหตุอย่างที่ผู้เจ้าตรัสไว้คือฟังคำตถาคตหนึงเนืองจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิด้วยคุณสมบัตินี้ที่เราทำเนี่ยพระองค์บอกว่ารับประกันไว้เลยว่าแม้เธอจะมีสติหลงลืมทาการละคือขาดสติเวลาตายก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดานั้นเธอจะบรรลุธรรมประกันการบรรลุธรรมในภพหน้าซึ่งเป็นภพที่เป็นเทวดา เพราะการสร้างเหตุคือฟังคำตถาคตมากๆจนสามารถพูดตามได้กล่าวได้ด้วยวาจานึกตามด้วยใจเหมือนโยมท่องสุดคูณนะ่ะโยมนึกในใจได้เลยใช่ไหมซื้อขายของกับแม่ค้าไม่ต้องไปนั่งท่องสุดคูณให้แม่ค้าฟังนะนึกในใจปุ๊บถอนเงินได้เลยแล้วยมท่องมาด้วยปากก็ท่องได้นั่นนะ่ะคล่องปากขึ้นใจแล้วแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองโยมเข้าใจ นะสองบวกสองเป็นสี่ยมเข้าใจยมเข้าใจธรรมะลักษณะเนี้ยยมเป็นโสดาบันได้แล้วผลอบายทุกปฏิวินิบัตนรกมองเหมือนง่ายแต่มันเป็นองค์ความรู้ที่ควรรู้แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้องค์ความรู้ในโลกนี้มีมากพู้เจ้าจึงบอกว่าอย่าไปรู้เรื่องที่ไม่ควรรู้ควรรู้เรื่องที่ควรรู้เรื่องที่ควรรู้ของโสดาบันคืออะไรโสดาบัน ต้องรู้ทำอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุโสดาบันจุลรู้จักเหตุรู้จักผลสร้างอะไรแล้วได้อะไรอะไรเกิดมาจากอะไรอะไรเป็นเหตุให้ได้อะไรเรียกว่าทามันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุเช่นโยมรู้ว่าเวลาเรามีสุขทุกข์เกิดขึ้นเนี่ยสุขทุกข์มันเกิดจากอะไรสุขทุกข์สุขทุกข์เกิดจากอะไรโสดาบันทั้งหลายรู้ไหม <laughs> นึกออกไหม สุขทุกข์เกิดจากอะไรจากใจจากกิเลสไม่ตรงเลยสักคนหนึ่งพัสษะถูกต้องเยี่ยมมากโยมเตรียมรับตำแหน่งโสดาบันเลยนะอ่าพัสษาเป็นเหตุให้เกิดเวทนานะนี่เป็นสัจจกความจริงไม่ว่าจะเป็นคนเชื้อชาติใดก็ตามตระกูลสูงตระกูลต่ำมั่งมียากจนบูชาไฟบูชาดวงจันดวงทิศหรือไม่บูชาไฟไม่บูชาดวงจันดวงทิศ ผัสสาแล้วจะเกิดเวทนาทั้งสิ้นได้กลิ่นแล้วอาหารอร่อยอร่อยอยากกินไหมอยากกินฟังเสียงเพราะเพราะอยากฟังต่อไหมอยากฟังฝรั่งเป็นไหมเป็นคนไทยเป็นไหมคนจีนก็เป็นคนรวยก็เป็นคนจนก็เป็นคนที่บูชาไฟยมว่ามันเป็นไหมเป็นไม่บูชาไฟก็เป็นคนกินเจเป็นไหมไม่กินเจก็เหมือนกันใช่ไหมเกี่ยงเรื่องลัทธิไหมไม่เกี่ยง มันคือสัจจากความจริงเหมือนโยมโยนของเนี่ยหล่นเนี่ยไปโยนที่อเมริกาก็หล่นไปโยนที่ซาอุดีอาระเบียก็หล่นไปโยนที่กรุงเทพก็หล่นมันเป็นความจริงตลอดการผัสา,าลแล้วจะเกิดเวทนาและถ้ายมเลี้ยงเวทนาไปเรื่อยๆมันจะเกิดอะไรถูกต้องเริ่มแล้วเริ่มละเริ่มเป็นโสดาบันแล้วเนี่ยนะนี่ใช้ได้เลยนี่ไงโซดาบันรู้เรื่องที่ควรรู้ โยมยมที่ตอบได้เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าผ่าตัดยังไงนะซ่อมเครื่องไม่เป็นคิดเลขไม่เก่งแต่รู้ตรงเนี้ยหลุดพ้นได้นะแต่คนที่เป็นหมอนะ่ะเก่งหมดเลยผ่าตรงผ่าตัดเก่งแต่ไม่รู้ว่าผ่าศษาเป็นเหตุเกิดเวทนาเวทนาเป็นเหตุเกิดตัณหาไปอบายนะเข้าใจไหมเนี่ยรู้เรื่องที่ควรรู้แค่นั้นเองโสดาบันนี่เป็นสัจจะแล้วยมว่าสัจจะเนี่ย คนที่เกิดมาแล้วในอดีตเนี่ยร้อยปีที่แล้วพันปีที่แล้วมีเหมือนเรามั้ยเหมือนใช่ไหมเรียกว่าโยมเนี่ยนำเอาความรู้เนี่ยน้อมไปใช้ในอดีตแล้วลูกเราที่เกิดมามันจะมีอาการเหมือนเราไหมหลานเราจะเหมือนไหมเหมือนอีกห้าสิบปีคนเกิดมาเหมือนไหมอีกร้อยปีเหมือนไหมจำกัดการเวลาไหมโยมไม่จำกัดนี่แหละธรรมะที่เป็นอาการลิโกเห็นนะ ดังนั้นคนที่ไม่รู้จักธรรมะที่เป็นอาการลิโกคิดว่าโอ้โหธรรมะพระเจ้าเหรอเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเขาไปถึงไหนแล้วล้าสมัยไปแล้วไม่ใช่คนนั้นยังไม่รู้จักยังไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าสัจจะจริงตลอดกาลอดีตจริงปัจจุบันจริงอนาคตจริงเข้าใจไหมเป็นอย่างนี้เวทนาแล้วเกิดตัณหาเป็นยังไยงยมไปเดินห้างเนี่ยตาสัมผัสรูปเห็นเสื้อผ้าเห็นกระเป๋ายมผู้หญิงเห็นกระเป๋าพอใจไหม เริ่มพอใจใบนี้สวยเนาะเข้าท่าพอใจพอใจแล้วเกิดอะไรอยากได้ใช่ไหมเห็นไหมเพราะตาสัมผัสเกิดพอใจพอพอใจแล้วไม่ละวางความพอใจเกิดตัณหาความอยากได้ใช่ไหมผัสสะเกิดเวทนาเมื่อมีเวทนาจะมีตัณหาผัสสะคือทำมันเป็นเหตุให้เกิดเวทนาเวทนาคือทำมันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหาหรือเวทนาคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือผัสสะและตัณหาคือเป็นธรรมที่ เกิดแต่เหตุจากเวทนาถ้าเราดับเวทนาดับความพอใจได้ความอยากที่จะได้กระเป๋าไม่มีใช่ไหมเนี่ยแล้วยมเดินซื้อกระเป๋ายยมเดินหลับตาไหมไม่ยมต้องมีผัสสะใช่ไหมเดินหลับตาซื้อกระเป๋าไม่ได้มันมีผัสสะทางตาถ้ายมจะซื้อซีดียมต้องเปิดหูฟังยมใช้ตาก็ไม่ได้ต้องเป็นผัสสะทางหูผัสสะผัสสะ ภาษาทางจมูกทุกภาษาทําให้เกิดเวทนาทั้งสิน้นสุขทุกเฉยๆเห็นนะจริงตลอดการตรงนี้ไม่จํากัดลทัทธิด้วยดังนั้นเวลาโยมไปพูดต่างลทัทธิกันเนี่ยโยมคุยเรื่องปฏิจจสมุปบาทเขาจะคัดค้านโยมไม่ได้เลยนะเป็นอย่างนี้นี่ได้ธรรมะโสดาบันไปแล้วนะเออรู้ตรงเนี้ยโสดาบันนั่นเนี่ยนะครูเจ้าบอกโสดาบันจะรู้ว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิด เพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับนี่โสดาบันอ่าเชิญขอถามท่านอาจารย์ครับเ,เมื่อกี้ท่านอาจารย์บอกว่าบางคนเนี่ยตายไปก็ไปเกิดในอบายบางคนตายไปก็มาเกิดในโลกมนุษย์บางคนตายไปแล้วก็ไปเกิดในในสวรรค์ทีนี้เอตอนเมื่อกี้นี้ที่ท่านอาจารย์บอกว่าจิตของคนเราเนี่ยมันก็ต้องมีที่อยู่ใช่ไหมฮะไปจับที่กายไปจับที่ ความคิดหรือจับที่อารมณ์ทีนี้สมมติว่าเราตายไปแล้วเนี่ยส่วนไหนของตัวเรานะครับที่มันไปอยู่ที่อบายหรือที่โลกมนุษย์หรือที่สวรรค์นะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าจิตก็ไม่มีแล้วเพราะว่าไม่มีที่จะอยู่นะครับแล้วความต่อเนื่องในตัวเราอะที่คําว่าตัวเราไปเกิดที่นั่นที่นี่ตัวเราคืออะไรนะครับยังรู้จักคําว่าสัตว์ไหมน่แสดงยังไม่รู้จักคำว่าสัตว์ บาลีใช้คำว่าสัตตะสัตตาสัตสตานังสัตตานังเนี่ยแหละเป็นคนไปโยมเคยได้ยินเขาพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไหมไอ้พวกนี้พูดผิดกล่าวตูาศาสดาด้วยถ้อยคำมันไม่จริงวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีสิ่งที่เวียนว่ายตายเกิดคือสัตว์พู้เจ้าบอกภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัตทั้งสี่เพราะสัตว์เนี่ยไม่รู้อริยสัตสี่เขาจึงแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัตรสัตว์คืออะไรคือผู้ที่เข้ามาหลงยึดวิญญาณวิญญาณไม่รู้เรื่องอะไรวิญญาณเป็นท่าตามธรรมชาติใครเป็นคนไปพบนั้นพบนี้สัตว์เป็นคนไปนะเป็นอย่างนี้สัตว์เป็นคนแล่นไปท่องเที่ยวไป สัตว์คืออะไรผู้เจ้าจัดกับราทะบอกราทะความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใดที่มีอยู่ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณการติดแล้วข้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าสัตว์มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งไม่รู้อะไรก็ไม่รู้แหละมันกำลังมีอวิชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก แล้วมันเข้ามาเพลินพอใจกับขันทั้งห้าสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันเพลินพอใจกับขันห้าเนี่ยผู้เจ้าเรียกมันว่าสัตว์สัตตาสัตตาสัตตานังแต่เมื่อสิ่งสิ่งหนึ่งนี้ได้สดับในคำตถาคตประพฤติมรรคแปดอวิชชาจางคลายหมดไปแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วบัญญัติสัพคำว่าสัตว์จะหมดไปจากสิ่งสิ่งหนึ่งนี้สิ่งสิ่งหนึ่งจะถูกบัญญัติเรียกหมายว่าวิมุติยานัตสนะ ผู้รู้ในวิมุตมันเป็นการเปลี่ยนแปลงบัญญัติสัตว์ต่อสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งมีความไม่ตายอยู่ตลอดเวลาจริงๆแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นอมาตะตลอดการแต่มีวิชาเป็นเครื่องห่อหุ้มเป็นเครื่องกั้นจึงทําให้เราเนี่ยเข้ามาหลงยึดคิดว่าขันห้าเป็นตัวเราแล้วแก่เจ็บตายไปกับขันห้านี่คือปัญหากับสัตว์โลกทั่วโลกทาาน ดังนั้นเทวดาก็ถูกเรียกว่าสัตว์มนุษย์ก็คือสัตว์เดรัจฉานก็คือสัตว์เปรตวิสัยก็คือสัตว์สัตว์นรกก็คือสัตว์แต่ได้อัตภาพเป็นเปรตบ้างเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างแล้วแต่เหตุปัจจัยเหตุปัจจัยอะไรที่เป็นเส้นแบ่งผู้เจ้าบอกกุศลกรรมบทสิบกับอกุศลกรรมบทสิบเป็นตัวแบ่งทําให้นรกปรากฏหรือว่าเทวดาปรากฏเป็นอย่างนี้เห็นไหมว่าที่อัตมาบอกโยมมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ธรรมะของพิขูรูปใดในโลก อตาตมายกแต่ว่าผู้เจ้าพูดว่าอย่างไงและถ้าพิกขุทุกลูกในโลกพูดอย่างนี้โยมไปร้อยวัดก็ได้รับคำตอบเหมือนกันร้อยวัดจะไม่มีความแตกต่างกันเลยทํำยังไงจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาได้ต้องทําให้พิกขุทั้งหลายเนี่ยศึกษาพุทธวจนะปฏิบัติตามพุทธวจนะและถ่ายทอดพุทธวจนะออกไปแล้วจะเกิดสังฆสามคาคีขึ้นทั่วโลกจีวรจะสีเดียวกันหมดจะไม่มีสีอื่น ไม่ใช่เพราะอาตมาอยากได้สีนี้แต่ผู้เจ้าบัญญัติกรรมวิธีในการทำจีวรพิกูได้จีวรมาแล้วต้องย้อมด้วยน้ำฝาดทำให้เสียสีนี่ย้อมด้วยเปลือกมังคุดกับแก่นขนุนออกมาสีไหนก็สีนั้นและถ้าพิกูทำตามกรรมวิธีที่ผู้เจ้าตรัสเอาไว้สีจีวรพระจะเหมือนกันทั่วโลกง่ายนิดเดียวตรับไดยังมีต้นไม้อยู่ในโลกดรับนั้นพิกูก็ยังมีสีย้อมผ้าอยู่ตลอดไม่ขาดแคลน เห็นนะวิธีการใช้ชีวิตแบบประหยัดสุดเลยเพราะพิคุเป็นผู้ขอไม่มีทรัพย์สินอะไรบริหารของพิคุมีแค่บาทกบจีวรพิคุเนียมีบาทเป็นเครื่องบริหารท้องมีจีวรเป็นเครื่องบริหารกายไปไหนก็เบาดุดนกมีปีกสองข้างนั่นคือทรัพย์พิคุมีแค่เนี้ยนะบาดจีวรพอแล้วที่เหลือเนี่ยเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาไปเรื่อยๆทําจิตให้หลุดพ้นให้ได้ เป็นผู้มักน้อยสันโดษในบริการแห่งชีวิตเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่ฉันอาหารวันละหนึ่งผลแม้นี้เป็นสินของเธอประการหนึ่งผู้เจ้ามองแล้วว่าพิขูเนี่ยฉันอาหารวันหนึ่งผลเดียวพอมดจากการฉันในราตรีและวิการนี่คือสิกขาบทที่ผู้เจ้าบัญญัติไว้และถ้าพิขูทำเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่อยู่ง่ายเลี้ยงง่าย